กูไม่ได้เฮียมันก็ไอเฮียแต่ตอนนี้เมียมึงกลัวปูกูถือ AK47 อย่ามาดื้อกูไม่อยากทำกะหรี่เจ็บแต่ก็เสร็จจะพาไปแดกว่ามีเป็ดเป็นคนซาดิสแต่ผมไม่ใช่ criminal สมองผิดปกติมันเกิดมาจาก chemical ถ้าเกิดผมทำคุณปวดจะทนไม่ไหว
โอสลเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอยู่กับผมโก๋นัย Racing หรือว่าโก๋นัยบรรลัยยนต์นะครับผมทุกคนวันนี้นะครับผมวันนี้ผมก็จะมา test รถ Honda Lead นะครับผมคันนี้ก็จะเป็น ชามเฟืองท้อนะครับผมชามเฟืองท้อสเตอร์นะครับผมทุกคน ก็วันนี้ก็จะลองมาวิ่งลองเบิ้งว่ามันจะวิ่งได้ GPS นะครับผมทุกคน แล้ววันนี้ผมก็จะมา test Honda Lead นะครับผมก็คือรถคันนี้ก็จะมีชามเฟืองท่อสเตอร์นะครับผมทุกคนมีชามมีเฟืองมีท่อนะครับผมก็มี3อย่างแต่คันนี้ไล่เป็นรถทิปไว้นะครับผมทุกคนอันนี้ก็เพิ่งทำเสร็จเลยคนขับน้ำหนักก็ประมาณ50ประมาณ50นะครับผมน้ำหนักคนขับประมาณ50ส่วนคันข้างหลังเนี่ยอันนี้ก็มีเต็มแล้ว remap แล้วด้วยคันนี้ remap มาแล้วคันนี้แต่ยังโดนรถผมอยู่เลยทุกคน ยังโดนชามใบเดียวอะครับผมน้องๆงงไหมล่ะน้องๆมีคลิปอยู่นะเดี๋ยวลงคลิปให้ดูด้วยอันนี้ก็เพิ่งทำเสร็จนะครับผมฝนก็ที่จริงเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละว่าจะ test ตั้งแต่เมื่อวานแต่เผอิญว่าเมื่อวานฝนตกหนักเลยทุกคนก็เลยไม่สามารถ ทดสอบได้นะครับผมอันนี้คือไม่ใช่การแข่งขันนะครับผมอันนี้ก็คือขี่คันเดียวโดดๆไม่ได้เป็นการแข่งขันนะการ test รถนะครับผมทุกคน test ดู GPS เพื่อที่จะได้ส่งงานให้ลูกค้านะครับผมทุกคนแล้วผมก็ทำกันเองไล่กันเองขับกันเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นเวลากี่โมงแล้วกี่ทุ่มแล้วเป็นเวลาจะ4 ทุ่มแล้วนะครับผมทุกคนตอนนี้เป็นเวลาจะ4 ทุ่มแล้วเดี๋ยวอีกสักพักนึงเดี๋ยวให้มันสัก4 ทุ่มครึ่งเดี๋ยวเราค่อยออกไปนะครับผมทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงครับผมสำหรับ Honda Lead ไล่เครื่องข้างไม่แกะนะครับผม
ไล่ข้างเครื่องไม่แกะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป โอเคครับผมทุกคนเป็นยังไงบ้างครับสำหรับในการ test ทดสอบในครั้งนี้นะครับผมทุกคนก็คือสามท่อเฟียงนะครับผมทุกคนมี3อย่างนะครับผมที่ทำก็คือชาม แล้วแต่เป็นของชามช่างอะไรนะครับผม แต่คันนี้เป็นชามของช่าง
ไม่ค่อยบอก
อะไรในเมืองชลอะไรพี่
เขาบอกอยู่
ชามอะไรนะ
เกตร้านอยู่
อันเนี้ยเหรอ
ใช่
ก็บอกแต่เขาไม่บอก
โฟก
ฟกชามอะไรนะ
ชามพี่เตย
ชามพี่เต้ย ในเมือง
วัดกุดในเมือง
วัดกุด
วัดอุด
วัดอุด
ทยาน
อุทยาน
อ๋อวัดอุทยาน
ในเมือง
แล้วก็ท่อก็จะเป็นของอะไรท่อ
ชาญสปีด
ชานสปีด
ตัวกากสุด
และเฟืองล่ะของช่างฟุก
พระเจ้า
นี่3อย่างนะครับผมทุกคน test นะครับผมไม่ได้แข่งนะไม่ได้อันนี้คือไม่ใช่การแข่งขันนะครับผมอันนี้คือการทดสอบสมรรถภาพ <laughs> ทดสอบสมรรถภาพของรถนะครับผม ใช่ไหมพี่
เทสขายชาม
test ขายชาม
โปรโมทให้ช่างนู้นช่างนี้เขา
ใช่ โอเคครับผมทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โก๋นัย Racing แล้วก็โกในบรรลัยยนต์ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าดราม่านะครับผมทุกคน ไป
ให้ไปกินมาม่า
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะไป test อะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมทุกคนไป
กูไม่ได้เฮียมันก็ไอเฮียแต่ตอนนี้แม่มึงกลัวกูก็ถือ AK47 อย่ามาดื้อกูไม่อยากทำกะหรี่เจ็บแต่ก็เสร็จจะพาไปแดกว่ามีเป็ดเป็นคนซาดิสแต่ผมไม่ใช่ criminal สมองผิดปกติมันเกิดมาจาก chemical แต่ผมทำคุณปวดจนทนไม่ไหว